เลยเลยแม่ เอาคำใหญ่ๆพี่น้อง เฮ็ดพอดีปากเลยพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขูสุคนครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนล นะครับผมมื้อนี้มากินกับแม่ครับผมแม่แดงพาชิม จังไดก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้เพิ่นนำเด้อครับช่องแม่แดงครับผม แม่บ่าวนัด เองหั้นนะครับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนล ครับผมเอ้ามื้อนี้ก็ บ่าวนัดก็มีผัก ผักกาดหินนะแม่
จ้ะ
ผักกาดหินแล้วก็เออแล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็ผัก
ผักเมก
ผักเมกตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนเก็บเอาอยู่อั่น
กู้เขา กู้เอาอยู่เขารถเกี่ยวนะพี่น้องอ่า
<laughs> เท
แม่นเทเขารถเกี่ยว
เทสอบแล้วเก็บเอาอั่น
แล้วก็นี่ละ
ตั๊กแตนนำ
ข้าวปุ้นอ่ะกินเลยแม่จัดการเลย หิวแล้ว
มึงแน่ล่ะค่ะตั๊กแตนพี่น้อง <laughs> ตั๊กแตนเก็บนำอั่นเท อันเขาอันตาก หลายคัก แซ่บกรอบกรอบ
โอ้ เอาจังสีเลยวะติ อืม จังสีเลยเลยแม่ เอาคำใหญ่ๆพี่น้อง
ห่อเอาบ่
อืม ห่อมา
ห่อใบประกาศ
ห่อเลย พี่น้อง บ่าวนัดจัดเมนูนี่ บ่าวนัดสิห่อคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาหอมใส่ก็ได้พี่น้อง เอาหอมใส่เลย หอมนะแม่หอมก็มีเด้อ โอ้ กระเทียมอยู่ไสบาดนี่พูด กระเทียม มีแต่สมุนไพรพี่น้องเอ้ย เข้าไป บาดนี้ก็ตามด้วย โอ้ตำใส่กับปูดอง ข้าวปุ้นมันก็งามอยู่พี่น้องผมว่าเป็นที่ปลาแดก
แซ่บเบิดนั่นล่ะ
อืมแซ่บคือเก่าแต่แต่ว่าคันกินทันแซ่บ
<laughs> คันกินแซ่บมันแซ่บเบิด
อืม อ๋อพี่น้องห่อเลยคำใหญ่เลยนี่ ไข่อยู่บ่ใหญ่กว่าปาก เฮ็ดพอดีปากเลยพี่น้อง
มาลูกอะเคน กินน้ำยา
อืม แม่เพิ่นใส่มือ เพิ่นว่าจั่งเข้ากับบรรยากาศอีสานแม่นบ่แม่
อืมตั๊กแตนทอดค่ะ แซ่บ
อืม
มีอันนั้นพร้อม
ปูดองบ่แม่
มีแมงแคงพร้อม
โอ้
แมงแคงก็มานำ
แมงแคงก็มานำ
อืม
แม่
อืม
คำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ผักบัวอยู่นี่ว่าเก็บเอาอยู่นี่นำอยู่บ่
แม่นแม่น พู้นน่ะเอาคำใหญ่ๆโลดพี่น้องเพิ่นจั่งมัก ก็เลยจัดให้ พี่น้อง คำใหญ่ๆเลย อืม อืม ผักบุ้งก็อยู่ข้างบ้านเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมผักแป้น อืม
อืม ผักบุ้งยุบยุบก็สิบ่ได้ละบาดมันสิได้เกี่ยวกันได้บาด
จัดแต่คำใหญ่ๆ
<laughs> มันสิได้เกี่ยวผักบุ้งบ่ <laughs> อืม
กินผู้เดียวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ให้แม่เพิ่นมากินเป็นหมู่แม่แดงพาชิม
อืม เอาคำใหญ่ๆ น้ำมันใหญ่ถ่วนเขากินนี่นะคำแพง
อืม
ลูกหลาที่ละดอนอืมได้ลูกละ
นี่ตรวจไอ
น้ำมันใหญ่ถ่วนเขาเนี่ยลูกละ
อืมน่ะแนะนำให้เพิ่นเนี่ย
น้ำอุ่นเด้อลูกละเด้อ
อืมเก่งแท้วะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเออละเอาเครื่องหนึ่งเด้อลูกหลาเด้อ
อืม อันนี้ก็ผักเมกเนาะ กินกับป่น
อืม อันซ่อนตั๊กแตน พี่น้องตั๊กแตนตัวน้อยๆ
อืม
แขนดีขนาด พี่น้อง
อืม บ่ได้ใส่รถเกี่ยวก็บ่ได้กินแล้วนะแม่
เก็บเอาน้ำกระสอบอยู่น้ำกระสอบเขา เทออกมันก็เต้นน้องเลี้ยงน้องเลี้ยงอยู่
ขย้อนสิกลางเว้นเนาะ กลางเว้นแฮ่งหลายบ่จักคันเกี่ยวกลางเว้น
เกี่ยวกับเงินบ่ได้
เอาบ่
เกี่ยวกลางคืน
อืม
ตั๊กแตนนอน กลางคืนตั๊กแตนนอนเกี่ยวมันก็เข้าไป
อืม อืมอืม
เข้าไปน้ำกระสอบ
อืม กลางเว้นบินหนีเด้อแม่เนาะ
อืม
พี่น้องโอ้ย ข้าวปุ้นเส้นเหนียวเหนียวพี่น้อง เหนียวดีขนาด
บ่สู้กับบักพริก <laughs> คันใดบักพริกก็คือเอาออกโลด
อืม ผู้ใดก็บ่ทันกินข้าวบ่ทันกิน ข้าวปุ้นหรือบ่ทันกินหยังก็มากินเป็นหมู่บ่าวนัดเด้อพี่น้อง เป็นหมู่บ่าวนัดกับแม่แดง คลิปแรกพี่น้อง แม่แดงเพิ่นมากินข้าวนำ เพิ่นมากินนำบ่ทันกินข้าวนำ แคบหมูมาใส่นี่ มะขามพี่น้องตำใส่มะขาม
ใส่กะปูบาน
อันนี้แม่กับปู นี่
แช่น้ำปลาสองมือพี่น้อง
อืม
อืม
โอ้ผักกาดหิน เบิดเลยตอนนี้
อืม
เดี๋ยวไปฟังแม่
อืม
พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอ้า คำสุดท้ายพี่น้องพากันใส่แต่คำนี้ไงเนาะแม่เนาะ มันก็เลยอิ่มเร็วดิ พูดนะ
แซ่บค่ะพี่น้อง
พี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้อง ไว้เขาเบิ่งกะ เฮงๆรวยๆพี่น้อง
อย่าลืมกดติดติดตามลูกชายเด้อค่ะ <laughs> นัดฮัก ชาแนล ว่าบอกเฮ้ยหยัง
ฮักฮักนัดแม่
<laughs> ฮักนัดบอก
ฮักนัด ชาแนล
<laughs> ฮักนัด ชาแนล อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นเนี่ย
เอ้า
มีพี่น้องครับสุดท้าย ตั๊กแตน
บ่ทันได้กินอยู่
อืม แซ่บขนาด
โอ้แม่แดงเพิ่นกำลังแซ่บพี่น้องเอ้า
อืม
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้องบอกเลยว่าแซ่บ ตำได้เผ็ดถึงใจแต่ว่าแม่แดงเพิ่นก็โอ้เผ็ดขนาดเลยเพิ่นกินเผ็ดก็บ่ได้ เผ็ดหลาย อ่ะไว้พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สุดยอดแซ่บ อ่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ